สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยนะครับผม ราคาผักสดราคาขายส่งผักสดประจำวันที่ หก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้นะครับ กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายดอกราคาขายตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนปอกเปลือกราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งแต่ สามสิบหกถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งแต่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งแต่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทต่อกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งแต่ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดยอดราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งแต่ สิบสองถึงสิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งแต่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งแต่ แปดถึงสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งแต่ แปดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งแต่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งแต่ แปดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งแต่ สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อผลใหญ่ราคาขายตั้งแต่ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งแต่ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งแต่ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งแต่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งแต่ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งแต่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ราคาขายตั้งแต่ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งแต่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งแต่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งแต่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งแต่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งแต่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกมันราคาขายตั้งแต่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งแต่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งแต่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งแต่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งแต่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งแต่ หกสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่ หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่ สองบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่ สามบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งแต่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งแต่ สามสิ ถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักปลังราคาขายตั้งแต่ สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งแต่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักสดราคาขายส่งผักสดจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ เทศกาลกินเจนะครับ ราคาผักก็ จะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับผมนะครับ ประกอบกับ ในช่วงปลายฝนนะครับ ก็จะมีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็มีน้ำท่วมขังนะครับ ในบางพื้นที่นะครับ ก็ทำให้ มีพืชผักนะครับอ, ออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ ประกอบกับความต้องการของ พืชผักก็ สูงขึ้นนะครับ เนื่องจาก เป็นช่วงเทศกาลกินเจอย่างที่ผม กล่าวไว้นะครับ นะครับ ก็คือมีความต้องการสูงนะครับมีมีความต้องการใช้ผักสูงนะครับในตลาดนะครับ ทีนี้ ก็มีผักออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ ก็ทำให้ มีราคาก็ขยับตัวสูงขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของ demand supply นะครับ ก็คือความต้องการ ของตลาดนะครับสูงขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ก็ มีผลผลิตที่ออกสู่ตลาดนะครับน้อยลงนะครับ ราคามันก็ต้องปรับขึ้นเป็นเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สามารถ มีผลผลิตนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตพืชผักนะครับ ออกสู่ตลาดในช่วงเทศกาลกินเจนี้ก็ จะได้ราคาดีนะครับ ดีมากนะครับผมถึงดีมากนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนท่านใดที่ ไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ออกสู่ตลาดในช่วงนี้นะครับ เนื่องจาก ผลผลิต หมดหรือว่า ได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาตินะครับ น้ำท่วมน้ำขังอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านนะครับ ก็ มี เขาเรียกว่ากำลังใจนะครับในการต่อสู้นะครับ ก็หลังน้ำลดก็ เตรียมดินปลูกผักนะครับในช่วง ต้นฤดูหนาวนะครับ ก็ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวนะครับพืชผักออกในช่วง ช่วงช่วงปลายหรือว่า ช่วงต้นปีใหม่นะครับ ก็อาจจะ ทำให้ พืชผักนั้นมีราคาที่ดีขึ้นได้นะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ